สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dnplay Day-off นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ สามสิบ minute mission นะครับ thirty minute mission นะครับหรือ สามสิบ มิลลิเมตร นะครับผมหลังจากตัวแรกนะครับที่ทำการประกอบไปก็คือตัวนี้นะครับ Spinatia Fencer Type นะครับผม ตัวนี้ที่ผมจะมาทำอีกตัวหนึ่งก็คือ Spinatia Assasin type นะครับผมแล้วจริงๆก็ผมก็มีตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น thirty minute sister นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็น body ที่มันออกมาเป็นตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวแรกก็จะออกเป็นชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละแต่ตัวนี้จริงๆตัวนี้มันเอามาเล่นกับตัวเอ่อ thirty minute เอ็ม เอ็ม ได้เหมือนกันนะครับผมก็เหมือนกับว่าเป็น part ชุดเกราะ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา เล่นอันนี้กันก่อนละกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอ่อ เปิดออกมาก็เหมือนเดิมนะครับ part ก็จะไม่เยอะมากนะ เดี๋ยวเรามา ทำการ ไปต่อประกอบนะครับผม ทำมัน โอเค นี่นะครับ นี่ก็จะมีให้ดูว่า นี่นะครับ จะเป็น สองแบบ แบบนี้เรามีแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็แบบที่กำลังจะต่อนะครับ โอเค มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแผงนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการเตรียมส่วนประกอบต่างๆไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหัวนะครับ มี body มีสะโพก มีขาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีแขนทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีชุดเกราะในส่วนต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมาทำการประกอบ ให้ดูเลยละกันครับ นี่นะครับก็จะเป็นส่วนประกอบทั้งหมดที่เตรียมไว้แล้วนะครับ อ่ะ ผมจะไล่มาทีละอย่างเลยนะครับ เริ่มที่นี่เลยประกอบ หัวกับตัว
แล้วก็สะโพกนะครับผม โอเค แล้วก็แขนข้าง นี้ปึ๊บ นี้ นี่ ผมว่าจะจริงๆอ่ะมันจะเป็นแขนที่แบบสั้นนะ แต่ผมเลือกใช้แขนที่มันเป็นไอตัวตัวนี้ยาวหน่อยเพื่อจะเตรียมไว้ว่าถ้าแบบมีเกาะไหล่มามาใส่แบบเนี้ย ก็จะได้เอามาใส่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ใส่ขา โอเคครับ นี่ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับตัวที่เป็นแบบตัวเปล่าๆนะครับ นี่ให้ดู action มันก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเป็น body มีเอวหน่อย จริงๆ จุดขยับนี่ถือว่าแน่นใช้ได้อยู่นะถ้าเทียบกับตัว Figuarts Standard นะครับผมอ่ะต่อมาผมจะทำการใส่ชุดเกราะของตัวให้กับตัวนี้นะครับผม จะเริ่มที่หน้ากากนะครับ นี่ครับ ก็ชุดเกราะเบื้องต้นนะประมาณนี้แล้วนะเห็นไหมจริงๆตรงนี้ในแบบในแบบไม่มีนะแต่ผมใส่เพิ่มไปกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไปใส่ไว้ตรงไหนดี เอ๊ะหรือว่าไปใส่ไว้ด้านหลังดีคือจริงๆเนี่ย part แต่ละ part เราสามารถเอาไปใส่ไว้ตรงไหนก็ได้เหมือนกันนะ นี่ครับ แล้วก็ มี part ที่เป็นอาวุธนะครับ เดี๋ยวใส่อาวุธปืนไว้ที่มือทั้งสองข้างแป๊บนึงนะขอดูก่อนว่าปืนเขาใส่ยังไง อ๋อ นี่นะครับ ก็ได้มาแล้วจาก
นี่เห็นปะ ถือปืนแล้วก็ปรับ action action จะใส่แบบไหนก็ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้ แล้วทีนี้ผมก็จะเหลือ มีดที่เป็นมีดของ Assassin นะครับผม กำลังคิดอยู่ว่า จะเอาไปเหน็บ ไว้ก่อนละกัน นี่ครับเหน็บไว้ด้านข้าง นี่ ได้แล้วครับผม ประมาณนี้เห็นไหม นี่ความเท่ แล้วก็จริงๆคือสมมตินะ สมมตินะอันนี้ตัวนี้ผมยืน action ท่า pose ก่อน อ่าสมมตินะ อันนี้ผมลองถอด ถอดเกาะไหล่จากตัว Fencer Type มานะ อืม นี่เห็นไหมเนี่ย มันเล่นด้วยกันได้เห็นปะ เห็นไหมผมเอา เอาเกาะไหล่ของเฟนเฟนไอ Fencer Type มาใส่นะครับผม อ่ะคืน นี่นะครับผม ตัว Spinatia Assasin Type นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขอไปจัดท่าโพสแป๊บหนึ่ง แล้วก็ น่าจะถ่ายรูปได้แล้ว สำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย